สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เที่ยงคืนครับ คลิปนี้มาเตือนกลางดึกเลยนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านระวังนะครับ อย่าประมาทนะครับ เอาสั้นๆนะครับ ให้ได้เนื้อๆเลยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่มาครับมา ขณะนี้มีผู้ติดเชื้อมาจากต่างประเทศเข้ามาในไทยหลายรายนะครับ แล้วก็มีการแถลงข่าวนะครับ เป็นสายพันธุ์ชนิดใหม่หลายสายพันธุ์ย่อยที่มันมีการกลายพันธุ์ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ แม้ว่าในประเทศไทยของเราขณะนี้โควิดมันจะซาลงก็จริง แต่เนื่องจากทุกวันนี้ประเทศมันมีการเดินทางไปมาคนในประเทศ มีการเดินทางไปต่างประเทศ มีการเดินทางกลับเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็ไปติดเชื้อสายพันธุ์ย่อยสายพันธุ์ใหม่มาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันอาจจะไม่เป็นไร แต่ในวันข้างหน้า คนที่นำเชื้อเข้ามาอาจจะแพร่เชื้อแล้วก็มีการทำให้เชื้อกระจัดกระจายไปทั่วประเทศก็ได้ แล้วก็มันมันมีโอกาสที่จะกลับมาระบาดใหญ่อีกรอบก็ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่อท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลนี้แล้ว ให้ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมอย่าหย่อนอย่ายานในการป้องกันตัวนะครับ สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ยังจำเป็นล้างมือก่อนเข้าสถานที่ใดๆ ออกมาจากสถานที่ใดๆไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ติดต่อธนาคารสถานที่ราชการออกมาแล้วก็ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ไม่นำเชื้อกลับบ้านทำนองนี้ครับ สวมแมสอยู่ห่างล้างมือไม่ไปที่คนมากยังเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเราหย่อนยานไม่ทำแบบเคร่งครัดเมื่อไหร่ มันมีโอกาสกลับมาระบาดใหญ่อีกรอบ ถ้ากลับมาระบาดใหญ่อีกรอบคราวนี้แย่แน่ครับ ก็ไม่ทราบว่าไอ้สายพันธุ์ที่มันมีการกลายพันธุ์ไปเป็นสายพันธุ์ใหม่นั้น มันรุนแรง มันทำให้ป่วยหนักหรือเสียชีวิตได้มากขนาดไหนก็ยังไม่ทราบ แต่ว่าเอางี้ดีกว่า อย่าไปติดมันดีกว่า ทุกคนอย่าประมาทนะครับ ในขณะที่ข่าวต่างประเทศนะครับ ตามสื่อต่างๆที่เราติดตามข้อมูลข่าวนะครับ ทางด้านยุโรปเขาก็ว่ามีการระบาดโควิดนะ ตอนนี้โควิด โควิดเนี่ยมีการระบาด เป็นขาขึ้นเริ่มระบาดอีกแล้วในทางยุโรป ในประเทศสิงคโปร์เพื่อนบ้านใกล้เคียงประเทศไทยก็มีการระบาดนะครับ นี่ครับจึงเป็นเรื่องมาพูดมาคุยกันในค่ำคืนวันนี้ว่าอย่าประมาทโควิด สิบเก้า เป็นอันขาดนะครับ ถ้าเราป้องกันตัวไม่ดีมันอาจจะระบาดใหญ่อีกรอบและเราจะแย่กันไปตามๆกันครับ ทั้งด้านสุขภาพร่างกาย นะครับทั้งการจะเอาชีวิตรอดไหมจากโควิด สิบเก้า ทั้งเศรษฐกิจครับถ้ามีการระบาดใหญ่รอบนี้เศรษฐกิจเรียบร้อยแน่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยของเราก็บอบช้ำด้านเศรษฐกิจมามากพอสมควรเพราะโควิด สิบเก้า นะครับรายละเอียดท่านผู้ชมลองไปอ่านดูที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของการพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ย่อยที่เดินทางมาจากต่างประเทศมีกี่รายกี่รายนะครับมันอาจจะยังไม่มากตอนนี้ นะแต่ระมัดระวังไว้ดีกว่าไปอ่านที่คอมเมนต์แรกครับจะแนบลิงก์ไว้ให้อ่านนะครับเกี่ยวกับข่าวความเคลื่อนไหวการพบ ผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่เดินทางมาจากต่างประเทศทำนองนี้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอย่าประมาทนะครับป้องกันตัวให้ดีๆนะครับขอทุกคนทุกท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครับสวัสดีครับ